สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะ คลิปนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ที่เอาฝันมาเล่า เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝัน วันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันเห็นรถขนโลง คนตายเป็นญาติเราเอง แต่ว่าในชีวิตจริงยังไม่ตายนะคะ เราไปขอหวยลาวกับเขา ป้าก็บอกเราก็เขียนใส่มือ แต่ในมือเนี่ยมีเลขเยอะมาก ที่เห็นชัดคือเลขแปด แล้วป้าก็บอกเลขมาสามตัว เจ็ดเจ็ดสี่ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถไปชนพังยับทั้งคันเลย ทะเบียนรถ สามเจ็ดสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันเห็นเลข สี่เจ็ด ตัวสีแดงเต็มหน้าจอโทรศัพท์ ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันใกล้สว่างว่าจับกบได้หลายตัว แต่ว่ามีกบอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ มันมีสามหัว กบเนี่ยมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว มีสามหัวก็เก้าสาม ถ้ากลับหัวหน่อยก็หกสาม ต่อมาผู้หญิงฝันนะคะ ฝันวันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันว่าคนขายหวยมาขายหวยที่บ้าน แล้วก็ทำเงินหล่น ยี่สิบบาท เราหยิบขึ้นมาแล้วก็เรียกให้ลูกสาว เอาเงินไปคืนเขา อันนี้ปังไม่ได้ขอบ้านเลขที่มานะ คนนี้เล่นฮานอยลาวไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันเห็นวัว สิบสาม ตัว วัว สิบสาม ตัวคนนี้ก็เล่นฮานอยลาวไทยเหมือนกัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ สิบสี่ ฝันเห็นป้ายทะเบียนรถสองคัน คันแรกเห็นทะเบียน หกสามศูนย์ อีกคันเห็นทะเบียน หกสามสอง ไม่รู้ว่ารถใครนะคะ อันนี้เป็นรถที่เห็นในฝัน ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าซื้อหวย ห้าศูนย์ห้า แล้วก็ออกจริงๆ เราได้เงินแล้วเอาเงินเนี่ยใส่ในตะกร้าหน้ารถ แล้วมีคนเนี่ยมาขโมยเงินไป เราร้องไห้เกือบตาย ทะเบียนรถนะคะ หนึ่งศูนย์แปดหก พอดีว่า ปากกา ปากกาหมึกซึม มันหมดนะ มันก็เลย อ่านไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ปากกาหมดพอดีเลย ก็คลิปนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปปางก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีฝันเพิ่มมันจะมาเล่าเพิ่มเติมนะคะ วันนี้วันที่สิบสี่แล้ว อีกสองวันแล้วหวยจะออกงวดนี้ ก็หลายๆคนคงจะมีเลขในใจกันแล้วเนาะ งวดนี้เลขมันก็ดังหลายเลขสวยหลายเลขแล้วก็มีวันสำคัญมั่งน้ำท่วมมั่ง บางทีก็ออกเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัว เราก็แอบลังเลว่าจะซื้อเลขอะไรดี แต่หกสามกับหกศูนย์เราเราจะไม่พลาดแน่นอน หนึ่งสามในในชุด เก้าแปดมีคนฝันหลายคนเลขลอยบนฟ้า แล้วก็ที่เด็กฝันจะเป็นพวก ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามในชุดนี้ ก็เลยยังลังเลอยู่ แต่ว่าชอบฝันที่ว่าเขาฝันว่าท้องพร้อมกันสามคนแล้วจะคลอดวันเดียวกันวันที่สอง คิดว่าไม่สองสามก็สองหนึ่ง อันนี้คิดเองนะ แต่คนอื่นจะชอบเหมือนเราไหมไม่รู้นะ ปีที่แล้วออก เก้าสองสี่ ข้างล่างอะไรอ่ะ จำไม่ได้ สองน่าจะยังอยู่นะ เพราะว่าวันรัฐธรรมนูญปีที่แล้วก็มีรูปแบบ แบบในฉลากลอตเตอรี่อย่างนี้แหละ ปังจำได้ จะมีพานอยู่สองอัน แล้วก็เป็นรูปอะไรนะ รัฐธรรมนูญอะที่มีปักสี่มุมอะ พานสองอัน ปีที่แล้วมันก็เลยออกเก้าสองสี่ เพราะว่าไอตัวปักนั่นสี่มุม ปีนี้ไม่รู้ว่าสองสี่จะออกไหม ก็ยังเป็นพาน พานเหมือนเดิม พานสองอัน เดี๋ยวก่อนนะ ฟังไม่รู้ลอตเตอรี่ เนี่ย มันจำได้ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นแบบเนี้ย มีพานสองอัน ซ้อนกัน แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ปังนึกไม่ออกสักที ตรงเนี้ยเสา เสารัฐธรรมนูญเนี้ยสี่ต้น ไม่รู้ว่าสี่สอง สี่สองยังมาไหม อันนี้มันก่อนมันจุดธูปแต่ว่าออกหวยฮานอยแปดสามห้า ปังก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ สองสาม ปังชอบ ก็เลยซื้อมานะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็ยังมีฝันอีกแต่ว่าปังขอคัดแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันยังไม่พอ มันจะมีฝันแบบธรรมดาเยอะ จริงๆในเครื่องมีฝันเยอะมากเลย แต่ปังเลือกที่จะไม่เล่า ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ เลขหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์น่ะ มันเป็นเลขดัง จะฝันธรรมดาแบบได้เงิน พ่อให้เงินห้าร้อย ฝันเห็นรัชกาลที่สิบอะไรแบบเนี้ย อืม ปังก็เลยไม่ได้เอามาเล่า เพราะว่าปังเห็นว่าเลขมันดังศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ